ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก นะครับ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากจะชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ แอดมินก็ได้ตัวเลขลับสองตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ส่งมาให้แล้วนะครับ สำหรับแนวทางสองตัวนะครับ สำหรับเม็ดเดียวก็ต้องรอก่อนนะครับ อ่า สองตัวนะครับ เลขลับสองตัวที่แอดมินให้มานะครับ ผมสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ กับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับ ผมสองตัวเลขลับก็คือเด่นหนึ่งกับเด่นเก้านะครับ สายวิ่งสายรูดรูดหนึ่งกับเก้านะครับ สำหรับเจาะก็จะเจาะให้สี่คู่นะครับ สำหรับเด่นหนึ่งนะครับ ก็จะมีห้าหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่ง สามหนึ่ง แล้วก็สองหนึ่งนะครับ สำหรับเด่นหนึ่งนะครับ สำหรับเด่นเก้านะครับ ก็จะมีสี่เก้านะครับ ห้าเก้านะครับ เจ็ดเก้านะครับ หนึ่งเก้านะครับ สำหรับเด่นเก้านะครับ สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับ ก็มีนะครับ หนึ่งสี่เก้านะครับ ห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ ห้าเจ็ดเก้านะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับ ในแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง ที่กดติดตามกดไลค์ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ